ถอย ถอย ความสุขของช้าง ชมทุ่งนะครับ เบนมา อ๋อ เบนมาเบนมามา เบนมาหมุนมา มาเร็ว ถอยมาถอย มาถอยมามา เบนมา มานี่เร็ว หมุนไปเบนมาเบนไป เบนไปเบน เบนไป เบนมาถอยมาถอยหมุนถอย หมุนไปถอยหมุนไปกินหมุนไปเบนไป เออมาไปเออมามามาเออไปเออ ไปเออไปไป ไปกินนู่นไปลูกไป ไปเออไปเออไป ถอยถอย ใส่ซอยนะถอย เบนถอย เบนไปถอย เบน ขึ้นไปเฮ้อ เออเอาเอา เอ้ปะ ถอย เบนมาเฮ้ยถอยถอยไปเบนถอยถอย ถอย เบนเสริมมาสอยเบนไปถอยถอย พามาเล็มหญ้านะครับผม ตามคันนา นะครับนาข้าวของเรา เออถอย ถอยไปลูกถอยถอยไปถอย ถอยลูกถอย กินข้าวเบนไป เบนปะปะเดินไป อืมเนาะ อ้าว นะครับบ้านไร่บุญของเรานะครับ หน้าบ้านบ้านไร่บุญ ปากทางเข้านะครับ ปะ เรามักได้สอนไหม เลี้ยงช้างในทุ่งครับวันนี้ ตามแบบฉบับบรรยากาศของเรานะครับ บรรยากาศดีมากครับเช้านี้ มาเลี้ยงช้างไปกับผมครับ ที่บ้านไร่ใบบุญ ขอบคุณให้การติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่การติดตามรับชม ชมคลิปน่ารักแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ วันนี้พาโตโน่มาลุยทุ่งครับ ชมทุ่งหญ้ากว้าง นะครับ แล้วก็ทุ่งนากว้างด้วยนะครับ นู่นบ้านไร่บุญของเราอยู่นู่นนะครับ ความสุขของน้องช้างสวรรค์ของน้องช้างนะครับ ลมพัด เย็นๆนะครับยามเช้า เอ็น กินข้าวอย่างเดียวเลยจะละขโมยข้าวอย่างเดียวเลย เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ธรรมชาติของช้าง สวัสดีครับ